สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าสี่ พารวยนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาตามแนวทางของ เซียนใหม่นะครับ ของเซียนใหม่สำหรับ วันพุธที่ผ่านมาหลุดครับ แต่เมื่อวันจันทร์เขาทั้งล่างทั้งบนครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา ส่วนเมื่อนี้ เซียนใหม่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาฟังเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวพศสินำเสนอให้พี่ให้น้องนะครับเซียนเพิ่น กะโทรมาให้แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนใหม่นะครับแปดคู่แปดหางคือเก่านะครับ แปดคู่แปดหางเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีเลขวิ่งนำนะครับ เดี๋ยวพศเบิ่งก่อนว่ามีเลขวิ่งบอนะครับ แต่ว่าเขียนไว้แล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจสอบนะครับ เอาส่วนสิเป็นแนวทางตัวใดพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาเขามาเขียนเอาไว้นะครับ เขามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับนะครับไปพิจารณาเบิ่ง ก็อย่าลืมว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลข ทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เฮาเสียไปพิจารณาลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาตามนี้แล้วพี่น้องครับ เขามาฟังนำกันเด้อพี่น้องครับ เตรียมสมุดปากกาเขียนหัวข้อไว้เลยนะครับเซียนใหม่นะครับ
สวัสดีครับพศ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสอ
สวัสดีครับ
โอ้มือนี่พี่น้องคือมากหน้าหลายตาแต่ว่าแอดมินเฮา
อืม
มาตามแนวทาง
ตามแนวทางไอ้เพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านบ่ เพื่อนบ้านของเซียนใหม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวพอดีเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นให้มาแล้วเมื่อคืนนี่ซ้ำ เกือบมันบ่ทันพี่น้องตัวนี้พอดีพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ก็พอดีเลยเนาะ เพิ่นให้มาเซียนใหม่ พูดถึงเซียนใหม่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดแต่
วันพุธหลุดแม่นบ่
ครับวันพุธหลุดแต่วันจันทร์เข้าบนล่างนะครับ ของเซียนใหม่นะครับ ส่วนมือนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วมีเลขเด่น เลขเด่นเด่นสามรองหนึ่งนะครับ ของเซียนใหม่มือนี้เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตำลาวเซียนใหม่นะครับ นะจับคู่เลยเนาะครับบ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วได้ตัวเพิ่นมาแล้ว
จ้า
เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องคอยจดไปนำก่อน จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม สองสี่ หนึ่งห้า สองสามและสามห้านะครับ อันนี้คือเลขจับคู่เพิ่นนะครับ ส่วนเลขเด่นก็คือสามล่ะครับ เด่นสาม
เด่นไปที่สาม
ครับ เด่นไปที่สามนะครับ วิ่งรูดไปที่สามรองหนึ่งนะครับ หาลังเทือกะเลขเด่นเพิ่นกะเข่านะครับ ว่ามันหาลังเทือละส่วนมากเข่าเลยล่ะคันเพิ่นเด่นมาให้
อืม ส่วนมากถ้าเพิ่นเด่นนี่เข้าติ
ครับ ส่วนมากเพิ่นก็บ่ได้เด่นมานะสำหรับเซียน
จ้ะ
เซียนใหม่เพิ่นบ่ใครเด่นมาคันเพิ่นเด่นมาหมายถึงว่าแสดงว่าเข่านะครับอ่ะเดี๋ยวทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะจับคู่สองตัวนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ หนึ่งห้า หนึ่งสาม สองสาม สองสี่ และก็สามห้านะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อครับ เพิ่นบ่ได้เน้นให้
โอ มีจักหางพศ
มีแปดหาง มีแปดคู่แปดหาง คือมาตรฐานนะครับ มาตรฐานของเพิ่นอยู่ที่แปดคู่แปดหางตลอดนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่หางเทียก็ขึ้นไปสูงที่สุดประมาณสิบหางประมาณนี้นะของของเซียนใหม่นะครับคันพี่น้องโชคดีก็มาทั้งบนทั้งล่างเป็นจั่งซั้นตัวเลขของเซียนใหม่พูดถึงตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะหาลังเทือมันก็หลุดก็คือจังมือบ้านนี่ก็หลุดนะครับแปลงสั้น
แต่ว่าก็เข้าเลขเด่นอยู่บ่แม่นบ่
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าอยู่เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้เพราะตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนี่แหละเพราะว่าเซียนเพิ่นบ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับ เพิ่นให้ไว้เพราะเป็นแนวทางก็ดีกว่าเดานะครับ ถ้าเฮาเดาจักเฮาสิเดาไปไสเนาะเพิ่นเลขบ่แม่นน้อยๆตัวเพิ่นจัดมาให้ได้แปดหางนี่ห้วยก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับแปดคู่แปดหางหาลังเทียกับเขาบนล่าง เขาบนล่างดูดูนะครับพูดถึงเซียนใหม่นะครับถ้าถ้ามันมานะครับคันบ่มางวดหนึ่งงวดที่สองมันก็มาจังซี่แหละคือบ่บ่หนีโดนปกติก็บ่ใครหนีโดนปานใดครับพี่น้องก็ลองติดตามเบิ่ง
วันพุธพลาดก็หามันเข้าวันศุกร์เนาะ
ครับก็ลองติดตามเบิ่งครับลองติดตามเบิ่งพิมพ์รอไว้เลยพิมพ์
เพราะว่าวันวันจันทร์เพิ่นเข้าบนล่างแม่นบ่คะ
แมนวันจันทร์เขาบนล่าง
วันพุธหลุด
วันพุธหลุด
แต่เข้าเลขเด่น
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นก็เข้าอยู่
ค่ะวันนี้ก็วันศุกร์มาแน่มันเพิ่นอาจสิเป็นสลับเนาะ
แมนมันอาจจะสลับมือก็ได้มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะเอาพี่น้องอ่าเบิ่งตัวเลขทั้งนี้เบิ่งตัวเลขก่อนเนาะ
พร้อมดูเออ พร้อมเบิ่งตัวเลข
เดี๋ยว YouTube คอยเบิ่งที่หลัง
จ้ะ
ให้พี่น้องทางเลี้ยวทางเฟซเพิ่นเบิ่งก่อน พอไปทางนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อทางนี้เพิ่นยังสิเอาอยู่ทาง YouTube รอก่อนพี่น้องรอก่อน รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเบิ่ง ได้หมดไปทางนี้ พี่น้องทาง YouTube เบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องทาง YouTube ก็ได้ที่แน่ๆพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อ
หลายช่องค่ะพี่น้อง หลายหลายช่อง เอาง่าย
เห็นหมดบ่
เพิ่นเน้นตัวไหนครับพศ
เพิ่นบ่มีตัวเน้น
บ่มีตัวเน้น
แต่ว่าวิ่งรูดไปที่สามกับหนึ่งนะครับแต่
ครับ
วงกลมที่สามเน้นสามสำหรับวิ่งเลขวิ่งนะครับ ส่วนเลขจับคู่เพิ่นบ่เน้นเพราะว่าหาลังเทีย มันเกิดความสับสนสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าซั่นเพิ่นเลยบ่เน้นให้ครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอา หาลังเทียเซียนเน้นให้
มันบ่ถือ เน้น
เซียนเน้นบ่ถึก
ครับ
มันเป็นจั่งซั่น
เน้นบ่
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเซียนก็ได้เพิ่นคาดการณ์ซื่อๆนั่นนะ เพิ่นก็เลยว่าบ่เน้นล่ะ คันเขามันก็เข้าอยู่นี่ในแปดคู่แปดหางนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า จังใดเฮาก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
เอาตามนี้เนาะ
ครับ เอา
นะก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
พี่น้องทั้ง YouTube นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะมีได้แล้ว